ดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฑาทิพย์ เสาแก้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำสกินแคร์บำรุงผิวหน้าค่ะ คือที่ผ่านมานะคะ เราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อน ขึ้นชื่อของเรื่องความร้อนและแดดแรงมากเลยนะคะ ก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยเผชิญกับมลภาวะทั้งแดดทั้งลม มลพิษต่างๆนะคะ ไหนจะปัญหาจากเครื่องสำอางที่เราใช้นะคะ แล้วก็สกินแคร์ที่เราอาจจะแพ้นะคะ คราวนี้ประจวบพอดีมีจังหวะโอกาสนะคะ เรียกว่าโอกาสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็คือมีสถานการณ์โควิดค่ะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปที่ทำงานหรือไปมหาลัยหรือไปโรงเรียนนะคะ มีการเรียนออนไลน์ค่ะ ทำให้เราเนี่ยอยู่แต่บ้าน คราวนี้ก็มีเวลาที่จะดูแลผิวหน้านะคะ เพราะไม่ต้องไปตากแดดตากลมนะคะ ก็เลยคิดหาสกินแคร์ค่ะ ที่จะบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ให้ตอบโจทย์กับปัญหาที่เรามีนะคะ ก็เลยค้นหาดูว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างนะคะ ที่เหมาะสมกับผิวหน้าของเราที่มีปัญหานะคะ ก็เลยค้นเจอเรื่องของต้นทรีค่ะ tree oil ที่ขึ้นชื่อเรื่องการรักษาสิวนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากในต่างประเทศนะคะ ก็เลยคิดจะหาดูนะคะว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างที่มีส่วนสกัดของต้นทรีนะคะ เพื่อมาทำการบำรุงรักษาหน้าเรานะคะ กู้หน้าคืนค่ะ ค่ะ และสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่า tea tree เนี่ยคืออะไร tea tree ก็คือเป็นสารสกัดที่มาจากต้น tea tree นะคะ ในตะวันออกเฉียงเหนือที่รัฐควีนแลนด์ค่ะ ซึ่งที่นั่นนะคะเคยนำมาทำยาพื้นบ้านค่ะนำน้ำมันหอมระเหยจากต้น tea tree เนี่ยมารักษาปัญหาสิวปัญหาผิวติดเชื้อรานะคะ ก็ได้ผลค่ะ คราวนี้เราก็เลยคิดว่ามันเหมาะสมกับเรานะคะ เรามีปัญหาเรื่องสิวนะคะ แบบหนักมากช่วงนั้นเราก็ไม่อยากใช้อะไรที่เป็นสารเคมีนะคะ ก็เลยศึกษาค่ะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะคะ ที่จะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มีสารสกัดมาจากต้น tea tree นะคะ แล้วเรานะคะมีปัญหาเรื่องการแพ้ง่าย ซึ่งเขาก็เคลมมานะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยไม่มีสารสกัดจากแอลกอฮอล์แล้วก็สารเคมีค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ราคาดี ถูกและดีเหมาะกับนักศึกษาคุณภาพอัดแน่นนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์อะไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นั้นก็คืออะไรรู้ไหมคะ ไม่รู้ใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ TT Facial Essence นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์น้ำตบนะคะ ช่วยในเรื่องของสิวค่ะ แล้วก็ริ้วรอยและความกระจ่างใสนะคะ เนื้อนะคะแบบว่าให้ดูบรรจุภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์คือน่ารักมินิมอลมากค่ะ แบบดูออร์แกนิกมาก นี้สามารถลอกซีลออกได้นะคะ แต่ว่าดิฉันยังไม่ได้ลอกซีลออกค่ะ เพราะว่าไม่ต้องลอกออกก็ได้นะคะ ก็คือแบบขวดคือสวยมาก แล้วคือน้ำข้างในคือแบบสีสวยมากเลยนะคะ คือดูออร์แกนิก ดูธรรมชาติมาก ดูคือแบบไม่มีสารเคมีอ่ะ คือมาจากต้นทรีนะคะ ต้นทรีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นทรีก็จะเป็นอย่างนี้ คือประทับใจค่ะ 200 ml ราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาประมาณ100กว่าบาท อ๋อ น่าจะ 135 บาทนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการใช้น้ำตบ Essence Lotion ของผลิตภัณฑ์ TT นะคะ วิธีการใช้เนี่ยไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะ มือนะคะล้างน้ำสะอาดค่ะ มือล้างน้ำสะอาดนะคะ เช็ดให้แห้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เทน้ำตบนะคะ เทน้ำตบของผลิตภัณฑ์ TT นะคะ ลงบนฝ่ามือค่ะ ประมาณเหรียญนะคะ ประมาณเหรียญบาท เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมากค่ะ เพราะว่าเขาแบบสารสกัดดีมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ตบนี้ค่ะ ถูๆนิดหน่อยนะคะ น้องก็จะกระจายทั่วมือหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะชโลมลงบนผิวหน้าของเราได้เลยค่ะ ลงเบาๆค่ะ แตะเบาๆนะคะ โอ้โห ความรู้สึกตอนทานะคะ รู้สึกว่าหน้าเนี่ยเฟรชมากเลยค่ะ รู้สึกเย็นนะคะ เหมือนแบบธรรมชาติค่ะ รู้สึกเย็นมาก และผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ซึมไวมากนะคะ คือทาไว้นะคะ แล้วคือแบบนั่งแป๊บเดียวก็ซึมเข้าผิวหน้าของเราค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนค่ะ ตบๆเบาๆอย่างนี้นะคะ ตบๆไปเลยค่ะ ตบๆไปเลยค่ะ ตบไปเรื่อยๆนะคะ ตบเน้นตรงที่เรามีปัญหาเรื่องสิวก็ได้นะคะ ตบเสร็จแล้วนะคะ นะ รอแค่แป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นผลิตภัณฑ์แห้งกริบ หลังจากนั้นก็ลงเซรั่มอะไรที่เราใช้ได้ตามปกติเลยนะคะ และถ้าใครนะคะสนใจที่จะลองใช้แบบดิฉันเนี่ย คือแนะนำเลยนะคะว่าต้องลองค่ะ เพราะว่ามันดีแล้วมันก็ใช้ง่ายนะคะ แบบเนื้อสัมผัสบางเบา คือถ้าใครอยากจะลองนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่ได้ออกจากบ้านหรืออะไรนะคะ ก็สามารถสั่งในแอปส้มค่ะ แอปส้มก็คือ Shopee นะคะ Shopee Lazada สั่งได้หมดเลยค่ะ ในนั้นนะคะ หาร้านแท้นะคะ ต้องดูร้านดีๆนะคะว่าเป็นร้านแท้หรือร้านปลอม ถ้าร้านแท้เนี่ยจะเป็นแบบว่าต้องดูจากยอดผู้ติดตามแล้วก็คอมเมนต์การสั่งซื้อนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย